สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ NaguNo นะ วันนี้ก็กลับมาตามคลิปสักทีนะครับ เพราะว่าเพิ่งว่างเนาะ อืม เพราะว่าจะบอกว่าไงเดียตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ย คือหลังจากทำคลิปกับตันคิดเนี่ย ผมก็แบบเปิดเรียน onsite คือเรียนที่วิทยาลัยอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เลยไม่มีเวลาครับ บวกกับสอบด้วยนะ เออเดือนเนี้ยก็เลยอืม ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่กลับบ้านมาก็ ไม่ค่อยมีเวลามานั่งอัดนะ แต่ว่าไปเล่นเกมอื่นอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบผมกลับมานั่งอัดเนี่ย เพราะไหนมันจะต้องมาตัดต่อไหนจะต้องแบบอัดหลายๆรอบเองนะครับ เพราะว่า มันกินเฟรมนะคือผมอัดไปเรื่อยๆนะ มันจะเปลืองพื้นที่คอมผมนะ เพราะว่าคอมผมพื้นที่มันไม่ค่อยเยอะ ต้องเก็บไว้ให้เกมด้วย เออ ประเด็นหลักเลย โอเคไหนคลิปนี้ก็กลับมาครับ เดี๋ยวผมขอไม่รีวิวตัว นะครับ ผมขอเล่นตามใจผมแล้วกัน เพราะผมคิดว่า ผมไม่ได้คิดว่าหรอก ผมอะไม่รู้เลยว่าจะทำตัวอะไรจริงๆนะครับ ก็เลย เออหยิบทีมนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ ทีมที่เล่นอยู่นะครับ ถือว่าเล่นอยู่ไหมวะ ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยอะ rank อยู่ rank S เลยเนี่ย คือไม่ไต่มา สองสาม ซีซั่นแล้ว ตอนแรกอยู่ rank S ลงมั้งผมก็พยายามแบบเล่นให้มันถึง S นะครับ พยายามจะไป S อยู่แต่ว่าไม่ไม่ไหวแล้วขี้เกียจแล้ว ก็เลยเออ มานั่งอัดคลิปเลยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะ มา ตาแรกอยู่ด่านเดโรซา โอ้โห ฝั่งผมไม่หยิบสายโล่กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ก็ได้ เล่นเลยอะคายนู้อะตัวโกงอะเล่นไปเถอะ แต่ว่าฝั่งนู้นจะมียามาโต้ด้วยนะครับ บุญลุงตัวใหม่ใช่ไหมเออผมก็ส่งไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่ออกเลยแต่ผมจำได้ขึ้นใจว่าสีดาวที่ออกเนี่ยประมาณห้า step เนี่ยออกอยู่ ตัวเดียวมั้งโมเรียโลสีเขียวอะเออเกมมันค่อนข้างดีนะ ผมบอกผมบอกเลยว่าโมเรียนี่เป็นตัวที่หายากนะครับ หลายๆคนน้อยคนที่อาจจะได้น้อยนะครับเพราะเป็นตัว legend เก่าเลยนะ อันนี้พูดปลอบใจตัวเองอยู่นะครับ รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามยามาโตะเวลไม่ถึงแปดสิบซะด้วยสินะครับ เพราะเมื่อกี้ผมเห็นแค่สี่ดาวนะครับ โอเค ฝั่งเรามีอาคายนุสามตัว S หนึ่งตัวนะครับ ก็คือผมนั่นเอง Let's go แต่ว่าสามารถแจ้งดึงธงก็ช่างมันเถอะครับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีสายวิ่งครับ ถึงไปดังถึงไปตรงกลางไงก็ไม่น่าจะทันยามาโตะหรอก ความคิดส่วนตัวนะ และผมก็เล่นไม่เคยเจอยามาโตะเลยนะ เพิ่งมาเจอตานี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่เคยเจอนะนั่นคือเลลี่หนุ่มนะ ไม่ได้เจอแบบจริงจังนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเนาะ โอเค ว่าแล้วไปเลย ไม่ต้องมาชาร์จธงให้นะ บางบางคนนี่แบบมีตัวละครดีดีแต่ว่าเล่นยังไม่ค่อยเป็นกันนะ อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะ ที่มันมันถามว่า เออที่ไม่ใช่สายโลกเนี่ยดึงธงแรกได้ไหมดึงได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นบางสถานการณ์นะครับ เออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อุ้ยสองกันสามตัวเลยต้องมาช่วยนะอุ้ยเก็บธงเต็มยังวะเต็มแล้วมั้ง จอมันสะบัดแรงเกิน เอาหลบได้วะโทษทีแล้วต่อยอะไรเนี่ย โอ้สามตัวไหวปะเนี่ย เอ้ามาจากไหนอะ ผมเออเขาจะท่าชาร์จนะยามาโตะ เดี๋ยวเฮ้ยทีมเราอาคายนุมันโอ้สายดึงธงนี่หว่าเบอร์อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะชาร์จเพราะว่าอมตะของพวกเขาหมดแล้วครับ แล้วมันล้มอยู่ไงแต่ยิงโดนตัวหลังไงเพราะมันเพิ่งลุกมา อุ้ยโดนเฉยเลย อืมฉันไม่ให้นายพวกพวกนายดึงธงหรอกนะ ฉันบอกเลยสามฮิตเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายอืม โอ้ย แย่แล้ว เอ้ยฝั่งเราอยู่ไหนเนี่ยอ้าว เออเพื่อนเข้ามาในธง มันได้เลือดอ่าเราเล่น support ให้ มองไม่เห็นเลยว่าเอส โหตายไม่ได้ฆ่าด้วย อุ้ยตีไม่เข้าเลยนะตีไม่เข้าเลยนะ นี่แน่นี่แน่เราก็ไม่เข้าเหมือนกันอะ เฮ้ยแต่มันต่อยแล้วไม่เข้าจริงนะอ้าวมันตายด้วยนะเรียบร้อยเดี๋ยวไปชาร์จเก็บธงนู้นก่อนดีกว่า เพื่อที่ ไม่ให้ยามาโตะมาหลอยธงง่ายๆนะครับผมก็จะพยายามชาร์จเกตธงให้มันเต็มนะครับถึงแม้มันจะดึงธงเร็วก็จริงอะแต่ว่า เกตธงเต็มมันจะ อืมมันก็เสียเวลามากขึ้นนะจากแต่จากแต่เดิมอะอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย What ยิงไม่เข้าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนนายตัวไหนเนี่ย อ้าวฮิวให้ฮิวไม่ทันด้วยนะโดนขัดก่อน ผมจะใช้ skill แบบเออยังไงอะเฮ้ยโดนอยู่โดนเพื่อนเราอยู่เดี๋ยวผมไป ธงกลางดีกว่าเฮ้ยธงกลางมันไม่เป็นไรหรอกมั้งต้องเอางี้ดีกว่าป่วนบ้านดีกว่า ถ้าป่วนบ้านแล้วฝั่งตรงข้ามอยู่กับเรานี่โอกาสเอ้า โอกาสชนะเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอ่าแล้วไม่ดึงธงเลยนะ อุ้ยเอ้าโดนใครกันแน่วะเนี่ย มาดีครับก็มาเลยครับ อุ้ยบูทด้วยยิงต่อหน้าครับเรียบร้อยมันยังไม่ลุกขึ้นมา อะไรวะเนี่ยเกมยังไม่ปรับอีกเหรอไอเรื่องไอเนี่ยแบบมันล้มอยู่ออตายหนึ่งตัวที่มันล้มอยู่แล้วมันยืนเนี่ยเออผมว่ามัน เกมมันควรจะแก้จุดจุดจุดนี้ได้แล้วนะ อัปเดตมาแต่ละครั้งนี่จะเอากะกับแบบเอาแต่ตัวละครหรืออีเวนต์เก่าๆมาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมมาเก็บอาหารจานเด็ดก่อน เรียบร้อย อ้าวอ๋อโอเคยังสามธงอยู่นะครับ เห็นไหมโอเคชนะ ชนะใสๆเลยว้าว อย่า โอเค ธรรมดาครับโหเอสยืนทั้งเกมอ่ะขนาดมีอาคารโน้นหน้าฝั่งโน้นโอเคเดี๋ยวเราไลฟ์ให้คนที่เป็น เอ็ม วี พี แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสกอร์เรากันดีกว่าเนาะอุ้ยนี่ขนาดผมแบบแต้ม หกพันสามร้อย ยังอยู่ที่โหลนะครับอืมถ้าเพื่อนเราถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีครับผมแม่งบวกกันทั้งเกมเลยอะแถมไม่ตายนะฝั่งโน้นก็แบบไม่ได้ฆ่านะดูดิไม่มีสักคิวเลยอะมีแต่ดึงธงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเจอตาต่อไปกันเลยนะ มาตาที่สองอยู่ด่าน Water Seven นะครับเออผมก็ดีใจนะแบบมีคนเออ มาคอมเมนต์ว่าเออทำไมผมไม่ทำคลิปนะครับเออผมคิดเออช่องผมเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยก็ยังมีคนที่แบบ ยังรอที่จะดูคลิปผมอยู่นะถึงแม้วิวมันจะตกไปจากแต่ก่อนมากๆนะครับแต่ว่า ขอแค่มีคนดูที่แบบเออพร้อมที่จะรอดูผมสักคนสองคนผมก็โอเคแล้วผมก็ดีใจมากนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคนที่ติดตามกันมาตลอดนะ ถึงแม้แบบอาจจะไม่ค่อยตามคลิปก็เถอะนะ แต่ว่ามันติดปัญหาส่วนตัวจริงๆนะครับ เข้าใจแล้วเนาะ คุณส่งก็มี S เวลร้อยป่ะ มาดิครับ แต่เขามี overboost ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ประสิทธิภาพของ S ตัวนี้ให้ดูเองนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ปั้นมากับมือนะครับ เนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี้ยก็เป็นวันเกิด S นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า S จะมีตัวใหม่เข้ามาไหมนะครับ ถ้าจะมาใหม่ผมคิดว่าน่าจะเป็น S อันนี้แหละวาโน่แหละที่แบบไปหาตอนที่บุกไปหาไคโดแต่ว่าไคโดไม่อยู่แล้วก็ไปเจอยามาโตะแทนนะครับ ตอนนั้นยังไม่เข้ากลุ่มหนวดขาวเนาะ แบบไม่มีรอยสักอยู่ที่หลังนะครับ ไม่แน่นะครับ แล้วโมเดลจะทำยังไงครับ ก็คือแบบโมเดลคือไม่มีสัญลักษณ์ของตาหนวดขาวเนาะนั่นแหละง่ายๆเลย แล้วก็ เออจะมีหมวกกับกระเป๋าห้อยนะครับ แต่ว่าอาจจะคล้ายๆกับ S อาราบาต้านะครับ แต่ผมว่าโมเดลมันน่าจะเปลี่ยนโครงหน้านะครับ เพราะว่า S อาราบาต้าเนี่ยเอ้ยอาราบาต้าเฉยเลยไออาราบาต้าโอ้จะพูดวกวนทำไมวะเนี่ย นั่นแหละ เออ คือเนี่ยหน้าตามันต่างกับไอตัวนี้มากเลยนะครับ ทุกคนลองเอาไปเปรียบเทียบดูแล้วกัน ผมเอากูเก็บทำไมเนี่ย พูดเพลินไปหน่อย เออ มาแล้วแตนแตนแตน เอ้าโดนเอสฝั่งนี้ต่อยตายเว้ย เอา เอาเราดึงกันนะ เอ้าดึงฟรีนะเนี่ย เอ้า เฮ้ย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  หลบได้อะโทษที เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเองเพื่อนเอ้ยมากันเร็วๆ เฮ้ยโดนอะไรอะ ฮะ What the heck What the heck man โอ้โหโรเจอร์ อ่าเพื่อนเราแม่งมาถึงแม่งจะตายห่ากันหมดเลย อุ้ยให้เกาะไม่ทัน น่าจะลีลาเราไม่น่าดอนเลยอ่ะถ้าถ้าไม่ดอนนี่คือแบบตายน่ะ ไปดีกว่าปะเรามาเล่นหมัดกันบ้างดีกว่าเราเล่นโล่มามากพอแล้วเราไปบวกกันดีกว่า ถามว่าตอนนี้เพื่อนเล่นดีไหมเล่นโอเคนะแต่ว่าผมชาร์จเก็บธงอยู่เลยไม่ได้ไปร่วมไฟท์นะครับ มันจะมีคนมานะครับ มีคนมาแล้วก็นี่ไงเราดักเลยครับเพราะว่าเขาไม่เห็นเราแน่นอน เอาเอสเห็นดอไปแล้ว เห็นดอไปแล้วหมัดเดียวพอสี่หมื่นห้าป่ะ อุ้ยต่อยไม่โดนนะครับเพราะโรเจอร์มันไม่ติด stun นะครับแต่ว่าโดนไอ้นั่นคาบอยู่นะรออยู่คาบอยู่นะจาก skill ลูฟี่ร้อยอ่ะ ปึ๊บโอเค ได้ธงกลางอยู่นะครับเพื่อนเล่นเป็นงานโอเคมากเลยนะส่วนตัวแล้วอ่ะเอ้ย เดี๋ยวธงดีนะครับผมต้องกลับไปกันเพราะว่าเพื่อนเราไปบุกธงหน้าบ้านเขาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเขาน่าจะดอนนะครับ ถ้าเกิดเขารีบดึงธงอ่ะ อ้าวไม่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 ดอสเว้ยแต่ว่าไม่หลบ แต่หลบไม่พ้น โอเค เฮ้ยไม่ดอสแต่ว่ายังโดแต่ก็โดนพูดอะไรของผมวะเนี่ย ไม่น่าจะทันนะครับทันปะวะลองมาก่อน เฮ้ยทันเฉย โอเค อยู่ในธงก่อน อ้าวไม่โดนนะตัดเลือดนะครับ โอเค นี่โหกันธงให้อื้อหือเป็นสายหมัดที่กันธงให้ เอ้ย อะไรไม่ให้ดึงโหยังยังมีแบบใจมาดึงอีกอีกนิดเดียวเลยดิ แบบโหลูฟี่ฝั่งนู้นนี่คือแบบอันนี้เลยนะ แบบแบบลุกขึ้นสู้แบบเสียวเสียวเสียววาบเลยเฮ้ยมันไม่ได้เลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ ลูฟี่บอกอีกเดียวเองอ่ะอีกเดียวเลยวันเนี้ยอีกนิดเดียวเองอ่ะธงอ่ะ เกือบเกือบถึงแล้ว เกือบถึงฝั่งแล้ว โอเค ไปเราไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตาที่สามเป็นด่านวานโนคุนี้นะครับ อ้าว ด่านมันเปลี่ยนแล้วเหรอ อ๋อ นี่ อ๋อหกโมงแล้วหกโมงแล้ว โอเค โอเค มิโลสองตัวนะครับ ผมน่าจะไม่หยิบเอสมาเพิ่มละ เดี๋ยวจะหยิบเป็นลูฟี่ลอยแหละ มาเล่นบ้างนะครับ เปิดเกมไง เขาเรียกว่า first blood นะครับ ตะกี้เนี้ยผมแบบเสียดายแทนลูฟี่ฝั่งนู้นนะ เออ มันอีกนิดเดียวจริงๆอ่ะ เป็นใครก็แบบขาดใจตายอ่ะ <laughs> แบบมันนิดเดียวอ่ะ ผมเห็นยังเครื่องเลยนะ แต่ผมมามากันทันไง โอเค หลายๆคนถามว่าเหรียญใช้อะไรดีครับ ผมก็แนะนำได้แค่สามลูฟี่นะ มันหาง่ายแล้วมันทำง่ายแล้วก็ stack มันดีด้วยนะครับ ก็ตามๆกันมาเนาะ เหรียญลูฟี่อะไรก็ได้ครับ ใส่ไปก่อนนะ แต่ว่าถ้าแบบมีแบบเหรียญลูฟี่ที่รสซ่านี่จะดีมากเลยนะครับ ว่ามันแบบแท็กมันจะได้ครบๆเนาะ ลูฟี่เกียร์สี่ลูฟี่นี่ก็ได้เนี่ย เนี่ย ลูฟี่รอนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นเหรียญอีเวนต์ลูซี่อ่ะนะครับ อืม ได้หมดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดเลือดฝั่งนู้นก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวที่แบบเด้งเลือดทั้งนั้นเลยนะ ผมโดนลบ damage ว่ะ เอ้า เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเขาล้มอยู่นะ เดี๋ยวนะ ฮะ what the hell เอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเขาล้มอยู่จริงๆ ผมเลยรอแบบเออยืนแบบรอแบบรอให้เขาล้มมาก่อนแล้วค่อยใช้ skill ที่ไหนได้มาถึงโดนต่อยเฉยเลย ช็อตแล้วมึงต่อยมันไปนู่นแล้วกูยิงใครเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวชาร์จให้ไปเลยเพื่อน ตรงนี้มีเนื้อเก็บไหมเนื้อ เก็บไหมครับ เนื้ออยู่ตรงนี้ เนื้ออยู่ตรงนี้มันจะมามันจะมาขโมยหัวใจไหมเรียบร้อยครับโดนอ้าวอุ้ยอือหือเอาอะไรนะเอาโอ้โหไอ้คิดที่เป็นสายโลที่ผมแบบ มันก็คิดว่ามันน่าจะเก่งอยู่อะเออ เอาเอาเอากูต่อยมั่ว เอาหลบได้ หลบได้อะหลบได้ครับอยู่ในธงก็ถึกนิดนึงอะสายโล่เอาเอาเอาคิด เอ้ยไม่ใช่คิดดิเอสเนี่ยถ้าเกิดแบบ ถ้าเราไม่ห่วงจริงอะไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้เฮ้ยยิงไม่ทันจริงเอ้ยไม่เป็นไรซาโบเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเองมันเป็นน้องชายของฉัน ฉันจะสั่งสอนมันเอง เอ้ามันตายแล้ว โอ้โหแล้วอยู่นี่กันเต็มเลย เดี๋ยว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 เฮ้ยหลบได้เฉย อย่าตีเคาน์เตอร์มานะ นั่นไง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะธงธง ขอดูศพด้วยนะเนี่ย
Hello, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ถึกถึกทนอะอะไรเงี้ย เฮ้ยหลบได้ด้วยอ่ะโทษที อะไร เอ้ามาอ้อมยิงหลัง อ้อมยิงที่หลังอะไรเงี้ย เอาล้มอยู่เหรอ เอาล้มล้มล้มแล้วไงอ่ะ แต่ตัวนี้มันสู้ยากนิดนึงมันมีเด้งเลือดอ่ะ เฮ้ย เรียบร้อยแต่ว่าขาอยู่ในธงนะครับขาอยู่ในธงก็ดึงไม่ได้ดีอ่ะเพื่อนเอ้ยว่าไงวะ และ กดอูซบเนี่ยมันกระสุนมันกันไอ้นี่นะมันยิงขัดได้ด้วยนะยิงขัด skill ด้วยนะครับ นี่ไงเอาหลบพ้นเมื่อกี้โดน damage แต่ว่าหลบพ้นเฉย เอื้อ stun อ้าวแต่เขาล้มนะครับ อ่าเรียบร้อยขาไม่อยู่ในธงละสวยละ อ่าหลบหลบหลบ หลบโอ้โหกี่หมื่นนะน่ะ ถ้าเกิดเขาไม่มีอมตะนะครับคือเขาตายแน่นอน ผมกันสุดๆแล้วผมเนี้ยแต่ว่าก็โดนยึดได้อยู่ดีเนาะ เฮ้ยเอาว่ะไล่เพื่อนไปนะครับเฮ้ยโคตรดวงว่ะ สกอร์ตอนนี้ผมทำได้ศูนย์ศูนย์แต่ว่าอยู่ที่สองอะทุกคนถ้าเกิดอยู่ที่หนึ่งนี่แม่งเป็นอะไรที่แบบ หวานตาผมมากอะคือแบบ เนี่ยผมจะบอกว่าเนี่ยแต้มที่คะแนนเล่นแต่ละครั้งเนี่ยที่จะได้เยอะเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะอยู่ใน fight เยอะๆหรือเปล่าน่าจะอยู่ใน fight เยอะๆนะครับมันไม่เกี่ยวดึงธงกับ ค่านะครับมัน ดึงธงกับค่าเนี่ยมันมีส่วนที่ได้คะแนนไหมมีส่วนนะครับแต่ว่าถ้าเรายืน fight ได้นานตลอดทั้งเกมเนี่ยมัน แต้มมันจะเยอะนะครับเออผมจะพูดไปอย่างนี้นะ โอเค ชนะห้าตาติดนะครับ อุ้ยเลื่อนเลื่อนแล้วระดับ S อืม โอเค เดี๋ยวผมรอสุ่มยามาโตะอีก step หนึ่งก็จะได้ตั๋วการันตีมานะครับดูดิว่าจะได้ยามาโตะกับเขาบ้างไหมนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอเตรียมตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ แต่คลิปหน้าเนี่ยไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะครับหรือว่าจะทำตอนไหนเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค บ๊ายบายครับ
照れ消す B-boy 僕に愛情を嘘で固めては愛に歌ったいんだ違う魅惑ハイテンションカニバリズムを取れば一つ二つあやめた手で何を描いているんだろう。照れ消す B-boy 僕に愛情を誰か答えてくれないか。パリラリラ。